พิ่นไปอยู่นำนำงัวให้หลานให้ลูกให้หลาน
อืม แต่เก่ามันก็บ่โดนนะเฮ็ดสำมะโนครัวยังสิได้ก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายก็ได้แล้ว
โดย โดย
อืม
อันนี้ยังสมอยอยู่ข้อยก็ยัง
อืม
คันผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเฮือนชาน
อือๆๆๆหลังจาก
ได้แหละว่าแบบว่าสิเอาลูกเอาผัวมาแล้วข่มเหงเต็มไหลลูกข้อยแล้วก็ข้อยกับลูกบ่ถูกบ่ต้องกันจังซี้
เออ
เพิ่นย้านข้อยนี่บ่ถูกบ่ต้องเหมือนที่ตีค่าลูกเต้าที่ผ่านมา
โอ้ โอ้ๆก็เลยอยากให้ถามในใจเจ้า
โดย
แล้วเจ้าตอบว่าแนวใดซะ
แต่ว่าคันมีผู้มักมันทันให้ถึง
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศทางสนวนก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนวนก็มาทางหมู่บ้านนาแพกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิแวะเข้าไปหาทางน้องน้ำหวานเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละโลนนานแหละเนาะที่ว่าทางสนวนก็บ่ได้มาสายนี้พ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาหมู่บ้านนาแพกเนาะก็เลยสิเข้าไปโอบไปลมแล้วก็ไปรีดน้ำนองน้ำหวานเพิ่นเพื่อพี่น้องเอ้ยทำข่าวทำข่าวเนาะหลังจากหลังๆนี่คือว่าได้ยินข่าวดีๆเข้ามาครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่าทางสำนวนก็ดีใจน้ำเพิ่นเพื่อพี่น้องเอ้ยเอาวันนี้ก็สิพุละเข้าไปหาเพิ่นก่อนจักนิดจักหน่อยเนาะก็สิได้กลับบ้านกลับช่องเพื่อพี่น้องเอ้ยอ่า จังใดก็ฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยหาจังใดก็พุ่นละไปทำข่าวทำข่าวแม่น้องน้ำหวานเพิ่นเป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาเนาะคือเพิ่นดื้อสวนดื้อให้เพิ่นดื้อสวนบ้านเพิ่นอันนี้เนาะโอ้อืม สิใช่เด้เนาะสมอยสมิงอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ใหญ่เติบแล้วหมูนี่เนาะอืม
จักไปทางใดละเอื้อยก็
อ่ะสบายดีเด้อไอ้จ๊ะ
โดยสบายดี
โดยเอออิหยังนี่บ่ได้ก่อยเพิ่นเว้าบัดนี้นะ
ใบสู่ควาย
เออนอนบัดนี้เออแบบนี้แล้วจังบ่ซินเฮาไปไสก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้
คันอยู่กับควาย โดย
ถ้าเฮากอยไปกอยมาเพิ่นดื้อเด้เพิ่นซินเฮ็ดหยังก็ยาก เอื้อยไปไสหาน้องน้ำหวาน
อยากเห็นอยู่เด้อแวบๆมากันนะ
บ่ อื
ไปถ่ายไปสิได้
ม เข้าป่าบ่
อยาก เห็นอยู่นั่งอยู่นอนดินอยู่ได้ในกิน
มันหยังอันนี้คือเอาพื้นมาไว้พื้นตารางบัดนี้
โดย
พื้นน้อยบ่พื้นหัวม้างนะ
โดย
ป้าคือม้างแปลนมาแล้วบัดนี้ สิเฮ็ดหยังอันนี้
มั่งแล้วเบา เพิ่นว่าให้มั่งไว้โล เพื่อสิเฮ็ดหัวให้
โอ้เฮ็ดหัวแบบเสาปูนมาใส่บ่
โดย
ใส่ตะนางตะข่ายประมาณนี้
โดย
อืม แปลนเบิดเลยเนาะบัดนี้แปลนเอิดเติด อ่าบ่ได้มาหลายมื้อเตอะบ่ได้มาหลายอาทิตย์บ่ว่าหลายมื้อแหละ <laughs> จะว่าแม่
แล้ว
แม่น้องน้ำหวานก็จนว่าลืมว่าจ้ะ
อยากข่าวอยู่ได้บ่
ลืมเฮาอยู่บ่
บ่คิดอยู่
ฮะ คิดอยู่
โดยว่าคือ
คิดว่าแนวใด
เห็นแต่พวก เขาหมู่เจ้า
เออเจ้าก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่
พวกเขา มื้อเช้าหมู่เข้ามามอบน่ะก็ อยากถามอยู่บัด บัดออกเลยจากงูเมื่อว่าซะเถาะ
อืม
มามอบข้าวสาร
บ่ข้าวสาร
โดยสิบห้าโล
อืม อืม
กับ หลายอย่างแหละ
น้องต้องแต่งเอ่อของใช้ของสอยเนาะ
เพิ่นก็ โดย โดย
เออๆอ่ะดีใจนำหลายผู้หลายคน
ว่าคือบ่เห็นสาวนวลว่ามามื้อใดมื้อใดก็มีแต่จุเขา
อืม
สาวอีหยังแหละหมู่จ้ะลืมชื่อแล้วค่อย
โอ้สาวสาวไลบ่
สาวไหลโดย
อืมแล้วมารู้แถวนี้นะ
เรามาดูกับ สาวอัน
อืม
ที่มอบมันนะให้คอยมื้อน่ะ
อืม
ข้าวสาร
เฮาก็ช่วงหลังๆนี่ก็หลังจากที่เมื่อบ่โดนนี่ก็ เป็นนั่น <laughs> เป็นนำร่างกายนี่แหละ
อ๋อ
ก็เลยอั่นไปหาหมอ
โดย
ก็เลยไปตรวจไปเช็กเบิ่งแล้วก็เป็นอันน่ะลำไส้ติดเชื้อ
คิดว่าเจ้าติดขาดำนาผู้ใดว่าเดียวเว้าเดียวกับลูกสาว
บ่ โอ้
โอ้ยข้อยคิดว่าสาวนวลบ่ล่ะสิดำนาโดยตัวเอง
<laughs> โอ้ยบ่ได้เฮ็ดนาน่ะ
ว่าสิโดนปานนั้นว่าข้อยคิดผู้เดียว
สิเข้าซาวปีแล้วเอ้ยจ้ะเอ้ย
โดย
เฮาน่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้
โดย
แต่ก็มีแต่ซื้อกินนั่นแหละซื้อกิน อืมบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานาบ่มีแน่ก็มีแต่นาพ่อนาแม่หั้นแหละให้น้องสาวเฮ็ดแล้วก็แล้ว
โดย โดย
อืม เอาเป็นจั่งใดซะเรื่องอ่าสำมะโนครอบโนครัวเอื้อยแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
ยังผู้สาวตาก็ยังสะม้อยอยู่
เอ้า อืมยังบ่แล้ว
ลงถามเราว่ายังแล่นอยู่ว่ะหากเราก็ให้อีกคนหนึ่งแล่นหากเราก็นำกันอยู่
เอ้า อืม
ลงแบบ จักชื่อจั่งใดแหละเราบอกอยู่ดอกรู้จักกันอยู่กับเรา ยังสะม้อยอยู่เราก็บ่ค่อยได้ลงเราอะ
อืม
เราก็ยังคาดำนา
อืมอืม
เพราะว่าแต่เพิ่นน่ะบ่เฮ็ดใบดำดอกนะเพิ่นไปอยู่นำนำงัวให้หลานให้ลูกให้หลาน
ก็ประมาณเดือน อืม แต่เก่ามันก็บ่โดนนะเฮ็ดสำมะโนครัวหยังสิได้ก็อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายก็ได้แล้ว
โดย โดย
อืม
อันนี้ยังสมอยอยู่ข้อยก็ยัง
อืมก็ถามก็ถามเลา
งึดอยู่ โดย
แต่เงินค้ำจ่ายให้เบิดแล้ว
บัดนี้คือ โดยมอบให้เพิ่นนะ
อืม เรียบร้อยแล้วเนาะ
ล้านหนึ่ง
อืม
ตามที่เจ้าให้อะนะ
อืมๆๆ ก็มีแต่ให้เพิ่นเต้นเพิ่นแล่น
โดยให้เพิ่นเต้นเพิ่นแล่น
อือๆๆๆ
มันมาเองค่ะ
อืม
บ่มีรถมีรางหว่า รถจอกรถจักรก็เลยมอบให้เพิ่นหมดเลย
อืม ยากเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นก็ยังบ่เห็นว่าแนวใด
ไสคือว่าได้ยินข่าวยินข่าวว่า ทางเจ้าสิเอาผัวซะบ่
เอาผัว
เออ
ไผว่าฉันหวนว่าเอาผัว
จักแหล้วข้อยว่า อ้าว เป็นไปได้บ่แม่น้องน้ำหวานบ่ว่า
เจ้าได้ยินในคลิปนี้
ได้ยินข่าวฮอดพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้
ในคลิปนี้หรือว่าแนวใด
ในคลิปนี่แหละ
จักแหละ
เออจะลงเว้าบ่
ในคลิป
เคยเว้าบ่
บ่าวใด
จักแหล้ว ข้อยถามเจ้าก็สิรู้สึกแหละ
จักแล้วข้อย
<laughs> ว่าเจ้าเว้านำคลิปไหล <laughs>
คลิปบ่าวจัน
แม่น
บ่ได้ว่าเพิ่นว่าแนวนี้ก็บ่ได้ว่าสิเอาลูกเอาผัว
อ้าว อือๆๆ
ว่าสิว่าก็แม่นบ่ว่าก็แม่นเนาะ คือว่าคันผู้หลักผู้ใหญ่บ่าวจันถามมา
อืม
คันผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรือนชาน
อือๆๆๆหลังจากว่าเสร็จสิ้นแล้วจั่งซี้บ่
ได้แหละ โดย
โอ้
แล้วเรียบร้อย ผู้ใหญ่ท่านใดก็ตามคืออย่างเช่นเขาแม่พี่ลิสาพี่พรช่วยเหลือนี่นะ
อือๆ
เรือนชานลานเป็นแล้ว
<coughs>
ว่าเจ้าสิมีลูกมีผัว อย่างที่เพิ่น
เดะ
ฝากถามมาบ่าวจันก็เลยมาถาม
โอ้ก็เว้าง่ายง่ายก็คือว่าถ้าเจ้าเว้าว่าเอาผัวนี่เพิ่นสิบ่สร้างให้บ้านนี่แม่นบ่
ก็บ่ได้ว่าแบบว่าสิเอาลูกเอาผัวมาแล้วข่มเหงเต็งไหนลูกข้อยแล้วก็ข้อยกับลูกบ่ถูกบ่ต้องกันจั่งซี้
เออ
เพิ่นย้านข้อยนี่บ่ถูกบ่ต้องเหมือนที่ตีค่าลูกเต้าที่ผ่านมา
โอ้ โอ้ๆ ก็เลยอยากให้ถามในใจเจ้า
โดย
แล้วเจ้าตอบว่าแนวใดซะ
แต่ว่าคันมีผู้มักมันทันให้ถึงวันนั้นแหละสิ่งที่ตัวเองเจ็บที่ผ่านมาก็ลืมไปหมดแล้วก็ยังอยากคันยังอยากมีครอบมีครัวอีกก็ค่อยสิเมือเรือนเขา
โอ้ เว้าพื้นว่าถ้ามีผู้มักผู้อยากได้อยากหยังกับเจ้าเนาะ
โดย
คนใหม่หมายความว่า
โดยจะเป็นคนใหม่คนเก่าก็สิแล้วแต่ข้อยหรือแนวใด
บ่แม่นคนเก่า อ้าว
อันเพิ่นฝากถามมาแม่ผู้ที่จะสร้างเรือนชาน
อืมบ่สมมุติในความคิดเจ้าหั้นนะ
โดยโดย
คนเก่านี่ยังได้พัวพันกันอยู่บ่หรือว่าแนวใด
บ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม
หากเพิ่นก็บ่ได้ว่าเจาะจงว่าสิมีลูกมีผัวดอก
อืมอือ
ย้านข้อยนี่แหละผิดเดียวเร็วกันกับลูกกับเต้าเลย
เออ ๆ ๆก็เว้าง่ายง่ายเพิ่นบ่อยากให้เอามาเรือน ย้านผิดย้านหยัง
ว่าบ่อยากเอามาเรือนก็แม่นเพิ่นย้านข้อยนี่บ่ถูกบ่ต้องกับลูกกับเต้าสิมีลูกมีผัวก็ดิบ่มีลูกมีผัวก็ตาม
เออๆเออ ๆ ๆ อื ม
ย้านผิดเดียวเลี้ยวกันกับน้องน้ำหวาน
อื
และไล่ลูกหนีออกแต่เฮือนแต่ชานโดยที่ผู้ใหญ่ไม่สูงช่วยเหลือ
ม โอ้ เพิ่นก็หวังดี
จั่งซี้
ถามเข้ามาเนาะ
โดย โดย
เออๆๆๆเป็นสิ่งที่ดี
ว่าสิเฮาสิเอาผัวก็ตาม ย้านว่าเอาผัวมาข่มเหงลูกจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็สิ แนวใดข้อยก็บ่จัก หากเพิ่นบ่ได้เว้ามา
อือๆๆ
เพิ่นแค่ว่า
อือๆๆๆถามซื่อๆ
โดย บ่าวจันว่าแม่น้องน้ำหวาน คันเพิ่นสร้างสาให้แหละ เจ้าสิไล่ลูกไล่เต้าผิดเดียวเลียวกันบ่ได้
อืมๆ
เพิ่นก็เลยว่าแนวนี้ ข้อยก็เลยว่า คันว่ามีลูกมีผัว มีครอบมีครัว คันมีผู้มักมารทันร้ายข้อยก็สิเมือนำเขา
อืมๆๆตัดสินใจเมือนำเขา
โดยข้อยบ่เอาผัวมาอยู่เรือน
อื
โดยที่ผู้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมานะ
ม อืมๆแต่ว่าเรื่องอ่าสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่มีข่าวดีเข้ามาแล้ว
ก็ตามที่สาวนวลยินแต่มื้อนั้นพู้นแหละ
โอ้ แต่ว่าใหม่ๆหลังๆนี่เดะซะเพิ่นบ่ได้มาแจ้งบ่
เพิ่นมาแจ้งให้แต่ม้างรั้วล้อ
โอ้ เรื่องเรือนเรื่องหยังยังบ่ได้ว่ากัน
ยัง โดยยัง
อื ม อืมๆก็ได้ยินแว่วๆอยู่ว่า โอ้ ถ้าแม่น้องน้ำหวานได้เรือนก็ดีใจนำน้องเพิ่นแหล้วว่ะ
โดย
บ่ได้ขึ้นไปเจาะไปลิ้นนำโดนนานแล้วว่ะ
เพิ่นก็สิสิสร้างสาให้ก็ได้แต่มื้อเพิ่นมาเยี่ยมยามพู้นแหละเรื่องเรือนนั่นก็ยังบ่ได้
อื ม โตเว้าว่าที่ว่าเฮ็ดรั้วแล้วก็สิเฮ็ดเรือนไปนำนำหลังจั่งซี้บ่โอ้ตามที่เราได้ยินทางเพิ่นเว้าเนาะ
โดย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  โดยโดย
เออๆๆ
เพิ่นก็ว่าค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปนะ
อาเทื่อละขั้นตอน
สงสารน้องมังกรกับน้องน้ำ น้ำหวาน
อืม
ที่เพิ่นสิสร้างให้ว่าก็รอลุ้นรอฟังไปสิได้ส่ำใด
โดยโดยโดยอ่ะตามผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละเนาะ
ก็เลยเพิ่นฝากถามมาโดย
เออๆๆๆ
ย้านข้อยหาผิดเดียวเลียวกันกับลูกกับเต้า
อืมๆๆ
ไล่ลูกไล่เต้าหนีแต่เรือนแต่ชาน เพิ่นย้านแนวนั้น
อืม
สร้างสาให้แล้วนะ เพิ่นก็สิเห็นในคลิปตัวที่ข้อยเว้าตีลูกตีเต้านั่นแหละ
อืม โอ
แต่ก่อนนั่น้นะ
อ๋อแต่ก่อนมันก็แม่นเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็
โดยเพิ่นก็สิแนวนั้นบ่หรือแนวใดข้อยก็บ่จัก
เออๆๆมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเองหั้นแหละเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะตัวใดมันสิมันรุนแรงเกินกับลูกกับเต้าเราก็ถอยห่างเว้าซั่นซะ
เพิ่นละย้าน โดย โดย โดย
เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจแต่ว่าความคิดของเพิ่นซื่อๆ
โดย
แต่ว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ดีต่อลูกอยู่ดอกบ่ได้ว่า
ร้ายข้อยยอมรับเดี๋ยวนี้ก็ยังร้ายอยู่แต่บ่ได้ตีได้ฆ่าจนเลือดตกยางออกคือแต่เก่า
อืม อืม อืม
แต่เก่าข้อยยอมรับตีอีหลี
อือๆๆ อืม
แต่ก่อนน่ะ
อือๆ
เดี๋ยวนี้หาข้อยก็บอกสอนอยากให้ลูกหาได้ดี
อืม
เรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างในครอบครัวเรือนชานยอมรับ ร้ายยังร้ายอยู่
อืมๆเพื่ออยากให้
แต่ตีฆ่าเพิ่นคือแต่เก่าหาข้อยบ่ได้ตีแล้ว
อืม
นั่นแหละเพิ่นก็ย้านแนวนั้นแหละมั้ง
ก็เว้าง่ายๆก็แบบความคิดกับลูกกับผัวแหละ
โดย
ลูกเฮ็ดนิดๆหน่อยๆถามนี่ถามหั้นมันบัดหงุดหงิดถามแบบนี้บ่อืม
เพิ่นย้านเหมือนที่ผ่านมาก็บ่จัก
อืมอือๆๆ
ผิดเดียวเลียวกันแล้วตีลูกตีเต้าจั่งซี้แหละ
อือๆๆ
คันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรือนชาน
ไผซะอันดื้อมากนี่ จ้างเพิ่นบ่
ข้อยบ่ เฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยโดย
เจ้าเอง โอ้
ขุด
โอ้
มื้อนี้ก็ขุดได้สามหลักบ่ได้ไปดำนาเด้หวานมื้อซืนนี่ไปดำนา
อืมเจ้าหั้นใด
ดำนา โดยดำนาอ้ายของน้องปานี่เด้
โอ
นี่ใกล้ๆกัน
้ จ้างบ่เพิ่นจ้างบ่
จ้าง
อืม
นี่เพิ่นว่าหมดเงินบ่หรือใดเพิ่นว่าหมดเงินว่ะคือว่านั่นน่ะหมดเงินว่ะ
อืมเบิดเงินจ้าง
โดยมื้อวานนี่เพิ่นเดียวไปลกก้าซื้อนี่ดำนั่นแหละจังได้อยู่
อือๆๆๆ อืม
ม้างมื้อใดไปไปดำไร่ดำนาแล้วก็ม้าง
อืม
มื้อใดมันได้ไปดำนาแล้วก็อยู่
อือๆ
มันบ่ได้ม้างยังด้านน่ะม้างรอท่าเพิ่นบอกให้ม้างแล้วม้าง
แล้วจักมื้อแล้วสะจะมากนี่
โอ้ยหลายมื้อเป็นทิศปลายพู้นใด
อืม อือๆๆ
กว่าพู้นแหล้ว
อืม
หลังจากพี่เพิ่นมาเยี่ยมมื้อสองมื้อบ่จันก็แวะบอกให้ม้างเลย
อืมอือๆ
ม้างรอก็หากะมาแต่แห่กับทรายแล้วก็ปูนนี่เด้
โอ้ เหี่ยวกับทรายมาแล้ว
เลยเพิ่นก็ยังรอโดยที่ว่าพูดภาพพ้นนี่รถมันเข้าบ่ได้ตอนนี้ก็ยังไปถอกเทอยู่ดินน้องโมเพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาใกล้เด้อค่ะ
แม่ นๆ โอ้ ถ้ามานี่ก็หัวหญ้ารวมโลดแหละ <chuckles>
นี่ยังเออเพิ่นก็ว่าแนวนั้นแหละ
อา มันบวม
มื้อนั้นเพิ่นก็ยังย้านรถเพิ่นล้ม
บวมหัวหญ้า อืม
ก็เด็กพอได้แต่ถอกอยู่พุ้นน่ะ
อือๆๆ เรือนชาวต้าก็ได้หลังคงหลังคาได้เราก็เนาะ
โดยแล้วแล้ว
อืม ดีใจนำเลา
หลังคงหลังคา
แต่ว่าข้างล่างยังอยู่
ยัง
อืม
เพิ่นก็ยังรองบบ่หรือแนวใดข้อยก็
อืม
บ่ได้รู้เห็นบ่เห็นหักบ่ได้ว่าดอกว่าเออ
อืม เป็นไดโทรศัพท์
โอ้ยชักก็วาดว่าได้แบต
อ้าวบ่ได้สากบ่
หัก บ่ได้ฉากไปชูลงลงไปแล้วก็ลางเทื่อฉากไว้ผ้าผลเขาก็ลืม
อืม อืม
ยาวกว่าไปค่ะ
อือๆๆๆ
ลืมฮอดปิด
อ้าว ให้เลย อา เป็นแนวใดอาการคอมีเมื่อยมีหยังอยู่บ่หรือว่าปกติ
บ่ บ่เขายาน่ะหมดกินแล้วยา
ยาน่ะ
โดย
ข้อยถามเจ้าว่ารู้สึกจั่งใดแบบว่าเรากินยาแล้วรู้สึกแบบม่อนคอม่อนหยังบ่ หรือว่าแนวใด
ยามคืนยามหยังหั้น
อาๆ
ยามมากินนู่นกินนี่
อืม
ก็ปกติคือเก่า
คือเก่า
โดย
อา พอจั่งแพทย์หมอว่าบ่กินก็ได้เนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังเว้าอยู่บ่กินก็ได้
คือเก่าคันไผกินแบบบ่ได้ผืดไปคาไปหยังคันบ่เป็นกระดูกใด
อืม อืม โอ้ ถ้ากระดูกน้อยน้อยก็ติด
ขาติด
อื ม
ติดแล้วน้อยๆนี่
อือๆๆ
ขวางทะเลอะแล้วแหละ
โอ้
อ่า
ระวังเด้อเนาะพวกก้างพวกหยังเนาะ
ข่มบังคับให้ อืนให้ลงก็บ่ลงแต่คากออกกลับคืนได้คือเก่า
อืมอือๆ
บ่ลงแต่ก่อนนี่โก้ยไผจะคิงจะเคิงปลา
อือๆ
กระเดิดบ่ปลาเข็งบ่โก้ยคอยกินค่ะได้เฉยเดี๋ยวนี้โอ้ยยากแล้ว
อืม อือๆๆ
กินแต่กินให้บีออกให้หมด
อืม
ข้อยสิว่าแบบมันตีบบ่หรือแนวใดข้อยคิดผู้เดียวข้อยอะคือสิความตัวที่มันตึงมันอัน
แน่นอยู่บ่ แบบเฮาแบบนี้นะสำบายบ่คือบ่แน่นหึ
แน่นก็ดัน คันเราต้องมือนี่นะ
แบบเฮาเน้นแน่นๆบ่
เราแน่นเออ
โอ
แน่น
้ แต่เฮาบ่ได้บายได้หยังหรอกปกติ
ปกติ
โอ
คัน้เราแน่นเรานี่มันก็เหมือนมันเข้าไปอันนั้น
อ่อนอยู่บ่ล่ะ
ก็อยากกระดันดันๆอ่อนๆหั้นนะ
กระดันบ่ แต่ว่าหลังจากที่กินยากับบ่กินยาตัวใดอ่อนกว่ากัน จะสังเกตบีบส่ำเก่าอืม
ก็อยากว่าส่ำเก่า กระดันคือเก่า
อืมๆๆบ่แล้วมันก็กินก็บ่แม่นว่าให้มันแตกกระจายเนาะ
โดย
อืมมันเป็นคออันน่ะต่อมน้ำลาย มันบ่ไปทางใดแล้วมันก็อยู่ในหั้นแหละ
อืมลีล้อแหล่ๆอยู่นี่นะ
มันบ่แม่นคืออันน่ะเป็นอันน่ะดูกเป็นหยังเนาะอ่าสิให้กินยาแล้วมันให้มันแตกอืม
กระดัน กระดันแบบอยากนุ่มๆนะกับมันก็เข้ากับเนื้อกับหนังเราได้ยามเราน่ะเนาะ
อืม อืมอือๆๆ
ล่อไปล่อมาแล้วเราอยู่อะ
อืม
คือหยังว่าคันมีผู้ช่วยเหลือเข้ามาก็
อืม
บัดนี้ชีวิตเอื้อย
เอาวันนี้ก็มาโอ้มาลมมาลิ้นนำแม่น้องน้ำหวานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็มีเริ่มข่าวดีเข้ามาก็คือสิเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเนาะเอ้เนาะ
โดยคือว่าอ้อมตะนาง
เอ อเออๆๆเอา
เอาดินอ้อมตะนาง
ดีใจนำดีใจนำเฮ็ดเทื่อขั้นตอนเนาะ
โดย
เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาก็เอาให้บุญค้ำนำสู่เพิ่น
โดย
อ่าดีใจนำแม่น้องน้ำหวานนำมื้อนี้ก็บ่ได้พ้อน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยซื้อนมมาต้อนเพิ่นนั่นน่ะซื้อนมจืดนมเล็กกระซอยเอาไว้ฝากไว้ให้เพิ่นนี่เด้อ
โดย โดย ขอบใจเด้อ
เออ <sighs> เนาะเอาจังใดก็กลับป่าได้เอ้ยบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแฮงอ่ะสบายด
โดย โดย
ี โดยเอาจังใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาดิดน้ำน้องน้ำหวานเนาะทางเพิ่นก็ดื้อถอนหัวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่สิเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนให้ทางเพิ่นเนาะอ่าดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนซานลานแป้งก็บ่ฮู้เนาะแม่น้องน้ำหวานเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้หรือบ่เฮ็ดให้ก็บ่ฮู้เพิ่นว่า รอไปเรื่อยๆเนาะอ่าจังใดก็นี่ละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ถ้าสนวนก็ได้ยินข่าวยินข่าวอยู่เนาะแต่ว่าก็ยังบ่แน่บ่นอนเพิ่นว่าอ่าบ่เป็นหยังเนาะยิงตามแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิมองเห็นหรือว่าอยากซอยอยากสู้ทางครอบครัวน้องน้ำหวานเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอาจังใดคลิปนี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทัศนวนในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี